สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือฉากพื้นของรังโอนะ มันคือฉากกำแพงที่อยู่ตรงห้องนอนของเราเนี่ย มันคือฉากกำแพงนะ คือว่า พี่จะ พูดว่า พี่จะเอาพวกของอ่ะพวกของที่พี่จะถ่ายที่มาวางไว้ในนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยดูว่ามันแบบ มันจะเห็นแค่กำแพงสีฟ้าไงเวลาถ่ายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมัน ก็ไม่ค่อยมีใครเดินมานะ เพราะว่ากล้องพี่อยู่ตรงเนี้ยนี่ ไกลแค่ไหนมันก็ยังเห็นกำแพงสีฟ้าแบบเนี้ย โอเค ถ้าใครว่าให้พี่ไปถ่ายตรงอื่นหรือว่าถ่ายตรงนี้ ก็คอมเมนต์มาให้ในใต้ล่างคลิปนะ เดี๋ยวพี่จะบอกว่า ถ้าใครคอมเมนต์อันไหนเยอะกว่า เดี๋ยวพี่จะไปทำตรงนั้น ถ้าใครคอมเมนต์อันไหน สมมุติว่าน้องคอมเมนต์อันนี้ สมมุติว่าน้องคอมเมนต์กำแพงตรงนี้เยอะนะ พี่ก็จะเอาของเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
อ๋อเปิดประตูพ่อ
แป๊บนึงนะคะทุกคนที่หยุดถ่ายคลิปไป เพราะว่าเมื่อกี้ มีคนมาเปิดประตูนะ
เปียกไหม
ขอโทษที่เสียงรบกวนในนี้นะ
เปียกก็สระหัวด้วยนะเดี๋ยวไม่สบาย
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วก็ พ่อแม่คุยกันอยู่ ก็ขอโทษอภัยด้วยนะ ก็ บอกที่บอกนั่นแหละ ใครว่าให้มาถ่ายตรงนี้ ก็มาได้เลย คอมเมนต์มานะ บาย